สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ What's up เชียงใหม่ซีซั่น2คุณอยู่กับผมเหมือนเดิมครับโอศินรัน What's up เชียงใหม่ของเรานะครับจะหยิบนำเรื่องราวหรือว่าธุรกิจที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในเมืองเชียงใหม่นะครับหยิบนำข้อคิดดีๆข้อคิดต่างๆหรือว่าเรื่องราวดีๆเนี่ยมาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังกันเป็นยังไงกันบ้างครับช่วงนี้ <laughs> อากาศร้อนมากนะฮะนอกจากเรื่องของว่าเราต้องอยู่บ้านมากขึ้นแล้วเนี่ยแน่นอนว่าอากาศร้อนขนาดนี้ค่าไฟขึ้นบานแน่นอนพอเราพูดถึงเรื่องอากาศร้อนอบอ้าวของประเทศไทยแล้วเนี่ยสิ่งที่มันมาคู่กับทั้งประเทศไทยแล้วก็ภูมิภาคที่ใกล้เส้นศูนย์สูตรอย่างเรานะครับเครื่องมือในการดับร้อนเนี่ยมันก็มีตั้งแต่แอร์น้ำแข็งการอาบน้ำบ่อยๆอะไรอย่างนี้เนาะแต่แน่นอนว่าไอ้เครื่องดื่มเย็นๆเครื่องดื่มซ่าๆสักแก้วนึงเนี่ยก็ถือว่าเป็นของคู่คนเมืองร้อนเลยนะครับวันนี้เนี่ยเราจะหยิบนำเรื่องราวของไอ้ตัวธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับน้ำโซดาน้ำซ่าเนี่ย มาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังกันก็คือเราได้มีโอกาสโทรไปพูดคุยกับเจ้าของแบรนด์น้ำคราฟต์โซดาเจ้าแรกๆของประเทศไทยนะครับซึ่งนั่นก็คือ Castown นะฮะมีจุดกำเนิดอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นี่แหละอยู่ในนิมมานนะครับโอได้มีโอกาสโทรไปคุยกับพี่เติ้งซึ่งเป็น co-founder ของ Castown นะฮะตอนแรกเนี่ยก็เหมือนติดต่อเข้าไปแล้วก็ยังรอวันที่เขาจะนัดอยู่แต่กลายเป็นว่าวันนั้นเขาแบบเหมือนเขายุ่งมากครับช่วงนี้แล้วก็ส่งข้อความมาว่าได้ตอนนี้เลย <laughs> แล้วก็ให้โทรไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นการพูดคุยกันที่ไม่ได้เตรียมตัวสักเท่าไหร่แล้ว Castown คืออะไรนะครับ Castown ก็คือแบรนด์น้ำคราฟต์โซดาที่เริ่มต้นจากขยะนะครับฟังไม่ผิดนะขยะซึ่งตอนแรกเนี่ยมันเริ่มมาจากพี่บอมก่อนนะครับก็คือเมื่อกี้เราโทรไปคุยกับพี่เติ้งเนาะแต่จริงๆแล้ว เริ่มแรกสุดเนี่ยก็คือพี่บอมนะครับรัศรันพีรพงษ์เดชานะครับพี่บอมเนี่ยเป็นเจ้าของร้านกาแฟในย่านนิมมานของเชียงใหม่มาก่อนก็คือร้านม่อนเมฆนะครับแต่ตอนนี้ปิดตัวไปแล้วนะเพราะว่าเขามาทำ Castown นี่แหละคือตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นทั้งคนทำกาแฟแล้วก็เป็นคนทำคราฟต์เบียร์ด้วยนะฮะด้วยความที่เขาเปิดร้านกาแฟนะครับเขาก็จะมีการขึ้นไปซื้อกาแฟหรือว่าไปดีลกับคนปลูกกาแฟบนดอยเนาะแต่มีอยู่วันนึงเขาขึ้นไปแล้วเขารู้สึกว่าเอ้ยได้กลิ่นอะไรเหม็นๆเน่าๆนะฮะเขาก็เลยถามคนปลูกกาแฟไปคนปลูกกาแฟก็ตอบว่ามันคือกลิ่นของเปลือกกาแฟนะครับซึ่งเป็นขยะที่เกิดจากกระบวนการการนำมาซึ่งเมล็ดกาแฟนะฮะก็คือว่ากาแฟที่เรากินกันอยู่เนี่ยก็คือเป็นเมล็ดของมันนะครับเอามาตากแห้งแล้วก็เอามาเข้า process ต่างๆเพื่อที่จะมาคั่วแล้วก็มาบดแล้วก็มาชงให้เราแต่ไอตัวเปลือกกาแฟเนี่ยมันถือว่าเป็นขยะนะครับไม่ได้เป็น by product มันเป็น waste จากกระบวนการการนำมาซึ่งเมล็ดกาแฟแล้วไอตัวขยะนี้เนี่ยโดยปกติแล้วเขาก็มันเป็นขยะเขาไม่รู้จะเอาไปทิ้งที่ไหนเพราะมันเยอะมากคือตอนนั้นเนี่ยที่พี่บอมไปเจอคือมันกองพะเนินเป็นภูเขาเลยนะฮะแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นมันเน่านะครับแล้วตอนที่พี่บอมถามไปนะครับว่ากลิ่นอะไรเนี่ยเหมือนลุงเขาบอกว่าเหม็นใช่ไหมเขาก็บอกว่างั้นเดี๋ยวจะไปฉีดน้ำล้างให้ซึ่งไอตัวขยะเนี่ยมันก็จะลงไปตามแหล่งน้ำอีกซึ่งมันก็ส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมอยู่ดีนะครับความคิดแรกนะครับที่พี่บอมคิดขึ้นมาแล้วก็คือเราจะทำยังไงกับปัญหานี้แล้ว มันจะต้องมีวิธีสิที่ทำให้ขยะพวกนี้เนี่ยมันหายไปหรือว่านำขยะเนี่ยมาสร้างอะไรใหม่ได้นะครับและด้วยความที่พี่บอมเนี่ยมีความไม่พอใจในธรรมชาติของธุรกิจกาแฟอยู่แล้วนะครับตรงที่ว่าในเมื่อกาแฟเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ใครใครก็ต้องการนะครับในการเริ่มวันหรือว่าในการใช้ชีวิตเราจะเห็นนะครับว่าใน รอบโลกเนี่ยจะมีวัฒนธรรมการดื่มกาแฟที่หลากหลายมากๆมากๆเลยนะฮะเรียกได้ว่าไอ้กาแฟหรือว่าของเหลวที่เป็นสิ่งเสพติดแบบถูกกฎหมายเนี่ยมันแทบจะเป็นตัวหมุนโลกเราให้หมุนไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีหรือเรื่องงานต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาโอเคยได้ยินคำหนึ่งนะครับว่าโปรแกรมเมอร์เนี่ยจะเปลี่ยนเมล็ดกาแฟให้เป็นโค้ดนะฮะ เหมือนเป็นสำนวนตลกๆนะครับของคนที่ทำในเรื่องของโปรแกรมหรือว่าวิศวกรต่างๆแน่นอนว่าอาชีพอื่นๆเนี่ยเขาก็ใช้ตัวกาแฟนะครับเคลื่อนไปด้วยลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าสมมติว่ามีมนุษย์ต่างดาวเนี่ยมาที่โลกแล้วก็มามองดูธรรมชาติของธุรกิจกาแฟเขาก็จะมองได้อย่างง่ายๆเลยว่าในเมื่อความต้องการของธุรกิจเนี่ยมันเยอะขนาดนี้เนี่ยคนทั้งโลกต้องการเนี่ยหนึ่งในรายชื่อของคนที่ควรจะรวยจากธุรกิจนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันจะต้องเป็นคนปลูกเป็นเกษตรกรต่างๆแต่มันไม่ใช่ในประเทศไทยครับกาแฟเนี่ยก็เหมือนข้าวเหมือนยางพาราตรงที่ว่าตัวคนปลูกเนี่ยไม่ได้รับประโยชน์เท่าที่มันควรจะเป็นนะฮะก็จะมีเรื่องของการมีพ่อค้าคนกลางหรือว่ามีโรงคั่วใหญ่ๆนะครับที่สามารถกดราคาของสินค้าเหล่านี้ได้ สิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่พี่บอมเฝ้าสงสัยมานานแล้วก็อยากจะทำให้มันดีขึ้นนะครับ และด้วยความที่แกเป็นนักคราฟต์เบียร์นะครับด้วยความรู้ต่างๆแล้วก็สายเลือดนักหมักนักกลั่นเนี่ยก็เลยลองเอาเปลือกกาแฟเนี่ยจับมาทำน้ำซะเลยเปลือกกาแฟนี้นะครับจริงๆเขาเรียกว่า cascara นะครับชื่อนี้เลยนำไปเป็นชื่อของ Castown นะฮะเพราะว่ามันคือ Cascara is coming to town นะฮะก็คือเหมือนประมาณว่าพี่ๆของ Castown เนี่ยนำเปลือกกาแฟซึ่งเคยเป็นขยะมาก่อนนะครับนำมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความอร่อยแล้วก็มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ลงมาให้คนในเมืองกินนะครับมันก็เลยเป็นที่มาของชื่อแบรนด์ Castown นะฮะโดยปกติแล้วนะครับ cascara เนี่ยก็เมืองนอกเขาก็จะนำไปผ่าน process ต่างๆแล้วก็ทำให้มันเป็นชานะครับเอามาชงกิน แต่ความที่บ้านเราเนี่ยมันเป็นเมืองร้อนแล้วก็มีแค่2ฤดูใน1ปีนะครับเป็นฤดูร้อนกับฤดูอุ่นๆ ก็คือพอถ้าสมมติเราจะทำเป็นชาเนี่ยแน่นอนว่ามันก็คงจะมีคนกินแหละแต่ก็น้อยมากนะครับสู้เอามาทำเป็นโซดาหรือว่ามาทำเป็นน้ำซ่าเพื่อดับกระหายเนี่ยค่อนข้างจะตรงจุดมากกว่าพี่บอมก็เลยได้ทำน้ำคราฟโซดาที่มีกลิ่นแล้วก็รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของตัวเปลือกกาแฟนะครับเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นตอนประมาณปี 2018 นะครับ แล้วพี่เติ้งเนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนกับพี่บอมนะพี่เติ้งที่เราได้โทรคุยกันเนี่ยเขาก็ได้ลองชิมนะครับตัวน้ำที่พี่บอมทำแล้วก็รู้สึกว่ามันอร่อยแล้วก็เป็นเอกลักษณ์แล้วก็รู้สึกว่ามันสามารถปลูกปั้นต่อไปได้ก็เลยร่วมกันทำ Castown จากนั้นเป็นต้นมานะครับปัจจุบันเนี่ยก็มีทั้งการผลิตแบบว่าส่งไปขายตามร้านต่างๆทั่วประเทศเลยนะฮะรวมถึงออนไลน์แล้วก็จะมีเรื่องของ การออกรสชาติใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโครามีชาต่างๆแล้วก็แน่นอนว่ามีตัว cascara ตัว original เหมือนเดิมทีนี้เปลือกกาแฟนะครับจากที่มันเป็นเพียงขยะที่ส่งผลกระทบมากมายต่อสภาพแวดล้อมหรือว่าต่อคุณภาพชีวิตต่างๆนะครับของคนปลูกเนี่ยมันกลับกลายเป็นอีกหนึ่งรายได้ของคนปลูกกาแฟไปอีกด้วยนะฮะพี่เติ้งบอกว่า Castown เนี่ยไม่ได้อยากจะทำให้มันเป็นธุรกิจปลาใหญ่กินปลาเล็กนะครับที่คอยกดราคาเกษตรกรหรือว่าคนปลูกกาแฟต่างๆเขาคิดราคาให้มันได้ทั้งสองฝ่ายครับก็คือคนปลูกก็ได้ขายตัวเปลือกกาแฟในราคาที่เหมาะสมนะครับโดยพี่ Castown ก็ได้ตัวสินค้าที่มาสร้างผลิตภัณฑ์ของตัวเองเพราะว่าการที่จะเอาเปลือกกาแฟมาตากธรรมดาหรือว่าเอามาทำผ่านขั้นตอนเล็กน้อยเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นเนาะก็คือถึงมันจะเป็นเปลือกกาแฟมันจะเป็นขยะมาก่อนเนี่ยแต่อย่างน้อยมันก็ต้องผ่านการเข้ากระบวนการประมาณนึงในการนำมาทำให้มันเป็นวัตถุดิบตั้งต้นของตัว Castown ได้ดังนั้นเนี่ยไอการที่ถ้าสมมติว่าพี่เขาไปกดราคาของเกษตรกรขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นว่าเกษตรกรคนนั้นเนี่ยก็คงจะรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นก็ทิ้งมันไปแล้วกันทิ้งมันไปเหมือนเดิมกองทิ้งไปเป็นขยะเหมือนเดิมคงจะดีกว่าที่จะต้องมาคอยเพิ่มงานตัวเองโดยที่ได้รับค่าตอบแทนที่ไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่นะฮะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ Castown เนี่ยใส่ใจเป็นอันดับต้นๆเลยในเรื่องของใครได้ประโยชน์ใครเสียประโยชน์แล้วก็ไม่อยากจะกดประโยชน์ของใครนะครับอันนี้ Castown บอกเลยว่านี่เป็นจุดยืนของเขาหลังจากเขาทำตัว Castown ได้ไม่นานเนี่ยเขาก็ได้ไปแข่งขันแล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับในเรื่องของนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรและอาหารนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในความน่าภาคภูมิใจของคนไทยเลยนะฮะเพราะพี่ๆบอกเสมอว่าอันนี้เนี่ยคือเครื่องดื่มของคนไทยทำเพื่อคนไทยแล้วก็พร้อมที่จะยืดอกภูมิใจเสมอนะครับต่อคนทั่วโลกว่าเนี่ยมัน product of Thailand นะเราตั้งใจอยากจะให้คนทั่วโลกมองมันเป็นเหมือน global brand แบรนด์หนึ่งนะครับเขาบอกว่าเวลาที่คนเราจะมองอะไรเนี่ยก็จะมักจะมองเหมารวมนะฮะแน่นอนนะครับว่าในตอนเด็กๆเนี่ยเรามักจะเคยได้ยินคำพูดที่ว่าจีนแดงนะฮะหลายๆคนก็จีนแดงแต่ในยุคนี้เนี่ยโอ๊ตเชื่อว่ามันน้อยลงแล้วนะแต่ประเด็นที่จะบอกก็คือเวลาเรามองสินค้าใดสินค้าหนึ่งเนี่ยมันเหมือนเป็นหน้าตาของประเทศนั้นๆนะครับทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยในยุคที่เราพูดถึงจีนแดงเนี่ยตัวประเทศจีนก็ผลิตอะไรหลายๆอย่างที่มีคุณภาพมาอยู่แล้วนะฮะแต่แค่เราแค่ตัดสินสินค้านั้นผ่านทางสินค้าไม่กี่ตัวนะครับแล้วก็เราก็เหมารวมไปว่าสินค้าจากประเทศนี้มีคุณภาพอะไรอย่างไรนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ตัว Castown พี่เติ้งพี่บอมเนี่ยซีเรียสมากนะครับตั้งแต่เริ่มต้นทำ Castown เนี่ยตัวดีไซน์ตัวสติ๊กเกอร์ตัวฉลากของตัว Castown เนี่ยหลายคนนะครับไม่ว่าใครผ่านไปผ่านมาแล้วมักจะเข้ามาถามนะครับว่าอันนี้คือของคนไทยจริงๆหรอคนไทยทำหรอหรือว่าเป็นของนำเข้าเข้ามาเนี่ยนะครับก็แสดงถึงความใส่ใจในการออกแบบเพื่อที่จะลบขนบเดิมๆแล้วก็เพิ่มความเป็นสากลมากขึ้นนะครับแล้วเขาก็จะมีความขยันทำลายใหม่ๆนะครับในแต่ละ batch ที่ทำออกมา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำให้เข้ากับเทศกาลนะครับ อย่างเช่นแบบในช่วงคริสต์มาสเนี่ยตัวฉลากก็จะเปลี่ยนใหม่เป็นซานตาคลอสอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องที่เขาใส่ใจแล้วก็ซีเรียสมากนะครับในเรื่องของดีไซน์ เป้าหมายของพี่เขาเนี่ยโอ๊ตถามว่าจะไประดับโลกใช่ไหม คือมันแน่นอนอยู่แล้วครับว่าเขาทำสินค้าตัวนี้ได้ความใส่ใจแล้วก็มองถึงรูปลักษณ์ของแบรนด์นะฮะ แต่ตอนนี้เขาบอกว่ามันไปได้แน่ แต่ตอนนี้เขาแค่ต้องการให้คนไทยทั้งประเทศเนี่ยรู้จักซะก่อน เขาบอกว่าคนไทยเนี่ยมีตั้ง 60-70 ล้านคนเนี่ย เขาบอกว่ากำลังผลิตมันเยอะกว่าขึ้นแต่ก่อนมากนะฮะ แต่ด้วยความที่เป็นคราฟต์ด้วย แล้วก็เขาไม่ได้ส่งไปตาม modern trade หรือว่าไปตามร้านสะดวกซื้อเนี่ย ก็เลยทำให้เป้าหมายในประเทศเนี่ยยังเป็นเป้าหมายหลักอยู่ ตลอดเวลาที่โอ๊ตคุยกับพี่เติ้งนะฮะ ด้วยความที่เขาเป็นนักขายด้วยมั้ง แล้วก็เป็นนักการตลาด แน่นอนว่าโอ๊ตอินกับเขามากๆนะ เวลาคุยกับเขา เขาจะเป็นคนที่แบบคิด simple มากๆนะครับ อย่างเช่นอย่างที่บอกไปว่าเขาบอกว่าคนไทยมีทั้งเยอะแยะยังรู้จักไม่หมดเลย ซึ่งมันเป็นมุมมองแบบกว้างๆนะครับ แบบใหญ่ๆเลยแบบไม่มีเหตุผลที่จะต้องจำกัดกรอบความคิดให้มันเล็กๆนะฮะ มีอยู่ตอนนึงโอ๊ตถามว่าโควิดเนี่ยส่งผลกระทบอะไรต่อ Castown ไหม แล้วพี่เขาบอกอ๋อพี่เขาขายขึ้นประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็ถามว่าโอ๊ตก็ถามตามแบบตามมุมมองของ pattern ความคิดเนาะว่ามันจะคนอยู่บ้านมากขึ้น แล้วก็สั่งออนไลน์มากขึ้นแบบได้ทางออนไลน์ใช่ไหม คือพี่เขาบอกว่ามันก็มีส่วนใช่แหละ แต่ประเด็นคือของของเรามันอร่อย แล้วมันของของเรามันมีคุณภาพ เขาเลยสั่งมากขึ้นนะครับ ก็คือแกเป็นคนที่แบบว่าแกทำสุดเต็มที่แล้วแกก็เชื่อมั่นในตัวแบรนด์ Castown มาก ตอนนี้เนี่ย Castown มีร้านค้าต่างๆมากมายนะครับ เป็น partner ขายของอยู่หลายจังหวัดทั่วประเทศนะฮะ แต่ก็ยังไม่ได้มีแผนเข้า Modern Trade นะครับแต่แน่นอนนะครับว่าเขามีเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะครับ ก็สามารถเข้าไปทดลองสั่งได้ ไม่กี่ขวดเขาก็ส่งแล้วนะครับ จากที่ดูลองไปเช็คดูในเว็บไซต์ Castown ได้นะฮะ ราคาต่อขวดเนี่ยก็ถือว่าสูงนะ สูงถ้าเทียบกับตลาดโคล่าต่างๆ แต่มันสูงด้วยความที่มันเป็นคราฟต์ด้วยความที่มันเป็นของคนไทยของคุณภาพนะฮะ มันอร่อยแล้วก็มีเอกลักษณ์พอที่จะทำให้คนติดใจแล้วก็ซื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ บอกปากต่อปากนะครับ Castown เนี่ยสร้างงานมากมาย สร้างอาชีพ รายได้ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เกษตรกรที่ขายทั้งเมล็ด แล้วก็ทั้งเปลือกให้กับตัว Castown เอง รวมไปถึงการผลิตที่มีหลายขั้นตอนนะครับที่ยังมีการใช้คนอยู่ มันจึงสร้างรายได้นะครับให้กับคนเยอะมาก แล้วก็รวมไปถึงหัวใจสำคัญตั้งแต่ตอนแรกเริ่มนะครับก็คือการลดปริมาณขยะมหาศาลนะครับนอกจากยังจะช่วยคนในเรื่องของรายได้แล้วยังช่วยโลกด้วยในเรื่องของการลดมลภาวะจากขยะนะฮะเราก็ถามว่าส่วนใหญ่ถ้าเทียบกับเชียงใหม่หรือว่าในทั่วประเทศเนี่ยตัว Castown ขายได้ที่ไหนเยอะที่สุด ถ้านอกจากออนไลน์แล้วก็จะเป็นในเรื่องของตัวกรุงเทพเป็นหลักนะฮะเพราะว่าตัวตลาดกรุงเทพเนี่ยมีความหลากหลาย แล้วก็มีการส่งไปขายตามร้านค้าตามร้าน partner ต่างๆนะครับความสนุกของการโทรไปคุยกับพี่เติ้งนะครับก็คือพี่แกเนี่ยเป็นคนแบบสนุกสนุกนะครับแบบผ่อนคลายมากๆนะครับไม่มีกรอบตอนโอ๊ตแบบโทรไปก็ประมาณว่าจะเริ่มตรงไหนนะครับด้วยความที่ไม่ได้เตรียมตัวไปก่อนเพราะว่าเหมือนเขายุ่งแล้วเขาก็ว่างแค่ช่วงนั้น พี่เติ้งก็ตอบมาว่าเป็นวัยรุ่นนะฮะเรื่องอดีตไม่ต้องคุยเรามาคุยเรื่องอนาคตกันดีกว่า ก็คือแบบโอก็ไม่ได้เตรียมใจไว้ว่าแบบเขาจะแบบเป็นกันเองขนาดนี้นะครับแล้วก็มีความแบบติดๆหน่อยนึงจากที่ได้กล่าวไปตอนแรกนะครับที่โอ๊ตพูดเนี่ยเป็นเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์หลักของ Castown ก็คือตัวน้ำซ่าเนาะแต่จริงๆเขาก็มีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นกาแฟกระป๋อง หรือว่าเป็นตัวเครื่องดื่มที่อาจจะมีการรับผลิตแต่ตอนนี้เนี่ยโปรเจกต์ใหม่ที่กำลังจะมาถึงในเร็วๆนี้เนี่ยในประมาณเดือนกรกฎาเนี่ยพี่เขาบอกว่าเนี่ยบอกกับเราเป็นเจ้าแรกๆเลยในเรื่องของแฟรนไชส์กาแฟหัตถรสนะครับหัตถรสเนี่ยก็คือแฟรนไชส์กาแฟที่เริ่มต้นมาจากความคิดที่ว่าถ้าเราจะทำธุรกิจธุรกิจหนึ่งนะครับแต่เริ่มต้นตั้งคำถามว่าเราจะไม่ได้อะไรและคนอื่นจะได้อะไรนะครับมันจะเป็นอย่างไรถ้าสมมติว่าเราคิดอย่างนี้เนาะเลยเกิดตัวหัตถรสขึ้นมานะครับหัตถะ H A T T A แล้วก็ Roast R O A S T นะฮะก็คือการคั่วเนาะหัตถโรสหรือว่าหัตถรสเนี่ยคือมันคือโมเดลร้านกาแฟที่สะดวกตั้งสะดวกเก็บนะครับทาง Castown เองเนี่ยก็ออกแบบตัวโต๊ะที่มีฟังก์ชันในการทำกาแฟครบนะครับด้วยความที่พี่บอมพี่เติ้งเนี่ยทำธุรกิจกาแฟมาก่อนแล้วก็รู้ว่า workflow ในการทำต่อแก้วหรือว่าทำกาแฟออกมาได้เนี่ยมันจะประมาณไหนก็เลยนำมาออกแบบเป็นโต๊ะที่ค่อนข้างจะเคลื่อนย้ายง่ายนะครับเพราะว่าตัวหัตถโรสเนี่ยก็จะเป็นเหมือนประมาณว่ากาแฟซุ้มเป็นกาแฟข้างทางอะไรอย่างนี้โดยร้านกาแฟนะครับจะเป็นแนว slow bar เนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ slow bar เริ่มมานะครับเพราะว่าแน่นอนมันไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องเอสเปรสโซ่เครื่องทำกาแฟเป็นหลักแสนนะครับและอีกอย่างเนี่ย slow bar ที่มันให้ก็คือในเรื่องของบรรยากาศของร้านนะครับความเรื่อยๆของมันเนี่ยแล้วก็อรรถรสต่างๆเนี่ยมันก็ได้รับเต็มที่นะฮะ โดยทางหัตถรสเนี่ยก็จะใช้ตัว moka pot นะฮะ ตัว moka pot เนี่ยโอ๊ตเห็นหลายๆคนเริ่มนำมาใช้ในการเปิดร้านกาแฟเล็กๆของตัวเองแล้วนะฮะ เนื่องด้วยข้อดีของมันก็คือราคาต้นทุนมันอะไม่แพงในตัวของเครื่องเนาะ แล้วก็อีกเอกลักษณ์ที่เฉพาะของมันเลยก็คือมันจะมีความหอมมากแบบชงทีนึงก็หอมไปไกลเลยนะฮะ แล้วก็ตัวกาแฟเนี่ยที่ได้มาจะมีความเข้มข้นก็คือถ้าดื่มไปก่อนทำงานเนี่ยก็ถือว่าอยู่ได้ทั้งวันเลยนะครับ เพราะว่ากาแฟมีความเข้มข้นมากสำหรับผู้ฟังนะครับที่ยังไม่รู้จัก moka pot เนี่ยโอจะให้นึกภาพถึงกาต้มน้ำทรงสูงนะฮะชั้นล่างสุดเนี่ยเป็นชั้นของการใส่น้ำชั้นกลางเนี่ยเป็นชั้นของการใส่กาแฟบดพอเราเอาไปตั้งที่เตาแก๊สหรือว่าการให้ความร้อนที่ตูดแล้วเนี่ย คือน้ำมันก็จะเดือดใช่ไหมครับพอเดือดมันก็จะเกิดแรงดันไอน้ำที่สูงมากพอมันเกิดแรงดันปุ๊บมันก็จะดันน้ำผ่านผงกาแฟนะครับมาเป็นน้ำกาแฟในส่วนบนสุดก็คือส่วนของที่เป็นเหยือกเนาะไอการชงแบบนี้เนี่ย หนึ่งในข้อดีในการนำมาเปิดร้านก็คือมันมีความเสถียรนะฮะเพราะว่าน้ำเดือดในอุณหภูมิเดียวกันตลอดนะครับในพื้นที่เดียวกันนะฮะแล้วอย่างหนึ่งเนี่ยพอ ด้วยความที่มันเดือดในอุณหภูมิเดียวตลอดเนี่ยแน่นอนว่าคุณภาพมันก็ค่อนข้างจะคงที่นะครับอย่างโอ๊ตเนี่ยมีการชงกาแฟกินเองแต่ไม่ได้ใช้ตัวโมก้านะฮะใช้เป็นรูปแบบคันโยกอัดแรงดันผ่านเหมือนแบบกระบอกสูบเนี่ยบอกเลยนะครับว่าแต่ละวันเนี่ยรสชาติกาแฟที่ออกมาเนี่ยแทบจะไม่เหมือนกันเลยนะครับเพราะว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้เราไม่สามารถคุมกาแฟให้มันเหมือนกันได้ทุกวันนะฮะต้องใช้การฝึกมากมายแต่ไอตัวโมกาพอตเนี่ยค่อนข้างจะง่ายในการควบคุมคุณภาพนะฮะพี่เขาบอกว่าไอตัวแฟรนไชส์นี้เนี่ยมันถือว่าเป็นการสร้างสนามการค้าแบบใหม่ขึ้นมานะครับเนื่องจากรูปแบบของการทำเนี่ยมันทำง่ายราคาไม่แพงนะครับแล้วก็มีแค่ค่าแฟรนไชส์มีตัวโต๊ะอุปกรณ์แล้วก็เรื่องของสินค้าเนี่ยพี่ๆเขาก็จะให้สูตรมาเลยว่าเจ้าของร้านเนี่ยจะต้องไปซื้อวัตถุดิบนี้ที่ไหน ไปซื้ออย่างไรนะครับแล้วก็มีตารางเปรียบเทียบราคาแล้วก็มีการวัดคุณภาพแล้วก็คำนวณให้เสร็จสรรพแล้วนะครับเรียกได้ว่าเป็นการซื้ออุปกรณ์ตัวโต๊ะของ Castown ในตอนแรกแล้วก็จบเลยแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของค่าบำรุงหลังบ้านในเรื่องของการตอบแชทหรือว่าผ่านทางออนไลน์ต่างๆเนี่ยก็จะมีจ่ายเป็นรายปีไปนะครับแถมตัว Castown เองเนี่ยก็ยังได้ที่ในการกระจายตัวน้ำซ่าของตัวเองเนาะที่เป็นผลิตภัณฑ์เดิมของตัวเองอีกด้วยนะฮะถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าจับตามองสำหรับแฟรนไชส์นี้นะครับเราน่าจะได้เห็นกันช่วงกรกฎาคมนี้นี่แหละแล้วก็ใครสนใจก็ลองไปติดตามดูที่เพจเขาได้นะครับที่ Castown นะฮะฟังมายาวเหยียดนะครับก็คือหลังจากที่โอ๊ตได้คุยกับพี่เติ้งผ่านโทรศัพท์เป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยสิ่งแรกที่เขาทำให้โอ๊ตเห็นก็คือว่าเขาเป็นคนที่แบบเก่งมากนะฮะพี่เติ้งเนี่ยพูดเก่งแล้วก็สมเป็นนักขายนักการตลาดแล้วก็มีความเป็นกันเองนะครับและที่สำคัญเลยสำหรับ2คนนี้ที่มีความเหมือนกันก็คือการไม่หยุดคิดคิดหาวิธีแก้ไขตลอดเวลานะฮะแล้วก็คิดทีนึงเนี่ยก็ไม่ได้คิดเล็กๆแบบมีกรอบจำกัดนะครับก็คือเขาคิดใหญ่ไปเลยนะฮะแล้วก็ทำได้จริงเรื่อยๆด้วยนะฮะโอ๊ตก็เลยถามว่าเคยเจออุปสรรคหรือว่าเรื่องเครียดกับเจอสถานการณ์ไหนไหมที่ทำให้เครียดนะครับพี่เติ้งตอบว่าไม่เลยไม่เคยกลัวแล้วก็ไม่เคยเหนื่อยนะครับ Castown แค่รอบคอบแล้วก็ระวังมากกว่านะครับในเรื่องของการคุมคุณภาพตัวคุณภาพของน้ำเนี่ยก็เขาบอกว่าเขาพัฒนาขึ้นทุกวันนะฮะแล้วก็ตัวสุขอนามัยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญแค่ทำเรื่องธรรมดาธรรมดาพวกนี้เนี่ยให้มันออกมาดีที่สุดนะครับก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปกังวลเรื่องอะไรเลยนะฮะเขาบอกว่าในเมื่อมันตรงไปตรงมาและง่ายดายเนี่ยทำดีผลมันก็ออกมาดีแน่ๆนะครับ คือโอ๊ตชอบตอนที่เขาบอกว่าขายดีขึ้นเพราะว่าก็ของเรามันดีอ่ะทำไมมันจะขายดีไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็คือตัวลูกค้าเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีการบอกปากต่อปากนะครับแล้วก็เป็นความน่าภูมิใจของคนไทยนะครับที่ได้มีเครื่องดื่มที่เป็นของตัวเองมีเอกลักษณ์แล้วก็มีความสวยงามนะครับมีรูปแบบผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในระดับสากลเลยนะฮะครับก็น่าจะเต็มอิ่มแล้วเนาะสำหรับพอดแคสต์ในวันนี้ใน EP นี้นะฮะวันนี้ก็ขอขอบคุณ CMU School of Lifelong Education นะครับ เพราะทุกคนคือผู้เรียน ตอนหน้านะครับ What's up เชียงใหม่ของเราเนี่ยจะหยิบนำเรื่องราวหรือว่าเรื่องอะไรที่น่าสนใจนะครับ มาฝากให้คุณผู้ฟังฟังกันก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ทาง Infinity Podcast นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ